ตอนนี้ค่ะสื่อโซเชียลลาวไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ หลังจากล่าสุดนะคะได้มีคำสั่งออกมาจากรัฐลาว ที่ได้ออกคำสั่งให้บริษัทต่างชาติจ่ายค่าจ้างเป็นเงินกีบเท่านั้น และห้ามจ่ายเงินค่าจ้างเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศค่ะ หลังจากที่สปป.ลาวต้องประสบปัญหาอย่างหนักในการขาดเงินตราต่างประเทศ และส่งผลให้กระทบต่อปัญหาค่าเงินกีบที่กำลังอ่อนค่าอย่างรุนแรง โดยในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ารัฐบาลของลาวจะพยายามใช้หลายมาตรการและกลยุทธ์เพื่อแก้ปัญหาค่าเงินกีบและเงินเฟ้อในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ยกตัวอย่าง เช่นการรณรงค์ใช้เงินกีบ ลดการใช้เงินสกุลเงินตราต่างประเทศ รวมถึงการก่อตั้งธนาคารทองคำ ซึ่งเป็นมาตรการใหม่ล่าสุด แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจของสปป.ลาวนั้นดีขึ้นกว่าเดิมเลยโดยล่าสุดค่ะ เวียงจันทน์ไทมส์ได้ประกาศว่ารัฐลาวได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาค่าเงินกีบลาว โดยล่าสุดได้ส่งผลให้กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของลาวออกคำสั่งให้บริษัทต่างชาติที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในสปป.ลาว จะต้องจ่ายเงินเดือนและก็ค่าจ้างทั้งหมดให้กับพนักงานเป็นสกุลเงินกีบและห้ามจ่ายเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศทุกกรณีโดยคำสั่งนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหน้า โดยมีคนลาวบางคนนะคะไม่พอใจแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็น บอกว่าจริงๆเนี่ยคนลาวชอบไปใช้เงินบาท เพราะว่าคนไทยที่มาเที่ยวลาวนี่แหละนำเงินบาทมาใช้ คนลาวก็เลยใช้ตามคนไทย ถ้าเกิดอยู่ดีๆ คนไทยจะนำไปใช้ คนลาวก็ไม่ควรจะรับอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ประกอบการในลาว ตอนนี้ทำไมทุกๆคนถึงไปรับเงินบาท และอีกเรื่องหนึ่งเงินบาทเนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่ในไทยเท่านั้นนะ ที่ลาวคนลาวก็ยังอยากได้ คนพม่าเขมรก็สามารถใช้เงินบาทในประเทศได้เหมือนกัน ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเงินบาทถึงสามารถใช้จ่ายเป็นสกุลเงินตราในประเทศพวกเราได้ด้วย โดยมีคนลาวอีกคนหนึ่งมาตอบนะคะ บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินบาทที่ธนาคารในลาว คนลาวจะไม่สามารถแลกเป็นเงินบาทได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าธนาคารลาวเขากำลังทำอะไรอยู่ คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าตอนนี้ที่ซื้อขายกันอยู่ก็ใช้แต่เงินบาทกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครไปใช้เงินกีบหรอก แล้วถามจริงๆนะ ถ้าเกิดจ่ายค่าแรงเป็นเงินกีบ เวลามาซื้อของก็ต้องเสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่ามากกว่าเงินกีบตั้งเยอะและมีคนไทยไปคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่ายกตัวอย่างปีนี้เมื่อกลางปีเพิ่งจะไปเที่ยวเวียดนามมา ตามตลาดหลายๆแห่งก็สามารถจ่ายเงินได้ตั้งสามช่องทางนะ คือใครจะใช้เงินดองก็ได้ สามารถใช้ได้ทุกที่ ส่วนบัตรเครดิตก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน และที่สำคัญถ้าเกิดคนไทยพกเงินบาทไป หรือแม้แต่ใครก็ตามที่มีเงินบาทติดตัว หรือว่ามาเที่ยวเมืองไทยก่อน แล้วก็เดินทางไปเที่ยวเวียดนามต่อ กรณีที่ซื้อของเล็กๆน้อยๆ เช่นน้ำขนม หรือว่าไปเข้าตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาเก็บเงิน จะจ่ายเงินดอง หรือว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็รับบัตรเครดิตด้วย ตามตลาดซื้อของฝาก สามารถจ่ายเงินบาทได้ด้วยนะ ซึ่งก่อนจะใช้เงินบาท แนะนำลองสอบถามเจ้าของก่อนว่าเขารับเงินบาทไหม แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอเขาจะตอบว่ารับเงินบาท ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่รับก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้เงินบาทไปแลกเงินดองได้ และที่สำคัญการไปแลกเปลี่ยนเงินบาทให้เป็นเงินดองในเวียดนามเนี่ยได้เรทดีซะด้วยนะ และที่ซูเปอร์ริชให้ราคาดีเลยแหละ ซึ่งเท่าที่รู้คนเวียดนามหลายๆคนก็พูดมาว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครจ่ายเงินบาทก็เก็บเอาไว้หมด เพราะว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มว่าจะแข็งค่าขึ้นในอนาคต บางคอมเมนต์นะคะ คนลาวก็มาวิเคราะห์ค่ะ บอกว่าพวกคนลาวที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธเงินบาทตามแรงยุยงของพวกลาวแดง ที่เรียกว่าฮิตกันอยู่แค่ระยะหนึ่ง ขอบอกเลยว่าเป็นเพียงพวกที่ไม่มีการศึกษา แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลย เป็นการฝืนกลไกทางการเงินของธรรมชาติที่เป็นมาตรฐานทางเศรษฐกิจ แล้วก็ค่าเงินตราที่มีการแลกเปลี่ยนในระดับโลก และสุดท้ายตอนนี้พวกลาวแดงก็หายบ้าแล้ว พวกที่ไม่ชอบคนไทย ก็เลยมาหาสาเหตุอื่น เพื่อจะให้บางคนเนี่ยแอนตี้เงินบาทไทยไงล่ะ แต่จริงๆก็ทำอะไรไม่ได้ โซเชียลมีเดียเนี่ย ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ทำให้คนที่มีการศึกษาน้อยในลาว สามารถแสดงออกแล้วก็มีตัวตนได้ แต่ว่าวิชาการที่เขารู้มาเนี่ยเรียกว่าใช้ไม่ได้เลยโดยบางคนนะคะบอกว่าตอนนี้มีคนลาวออกมาบอกว่าเงินบาทไม่สามารถใช้ในประเทศอื่นได้ ไม่มีประเทศไหนรับ ใช้ได้แค่ในประเทศไทยเท่านั้น โดยมีคนมาบอกนะคะ บอกว่าจริงๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาหรือว่าเมียนมาสามารถใช้เงินบาทได้ตลอด โดยเฉพาะบริเวณชายแดน ซึ่งบางพื้นที่ของมาเลเซียก็ยังสามารถใช้เงินบาทได้เลยซึ่งก็มีบางคนนะคะออกมาวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้รู้ไหมว่าเงินบาทเป็นสกุลเงินหลักที่คนลาวนิยมเก็บสะสมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า ขายรถยนต์ หรือว่าขายที่ดินขายบ้าน ซึ่งความเป็นจริง คนลาวและสังคมลาวยังคงซื้อขายกันเป็นเงินบาทเสมอมา ตั้งแต่ค่าเงินกีบนั้นลดต่ำลง เรียกว่าไม่มีความมั่นคงในสกุลเงินเลยการซื้อขายสินค้าตามร้านค้าทั่วไป คนลาวหลายๆคนก็ยังรับเงินบาท แต่ว่ากลับถูกตีมูลค่าให้ต่ำกว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารกำหนด เพื่อนำเงินบาทไปเป็นต้นทุนหมุนเวียน หรือว่าแลกเปลี่ยนเพื่อเก็งกำไรให้สูงขึ้น ส่วนกลุ่มคนลาวบางกลุ่มที่ไม่รับเงินบาท เป็นการปั่นกระแสจากสื่อลาวบางคนเท่านั้น ที่มีความเข้าใจไม่ถูกต้อง หรือบางคนก็พยายามจะต่อต้านค่าเงินบาท แล้วก็ทุกๆอย่างจากประเทศไทย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนลาวกลุ่มนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เท่าที่รู้ตอนนี้ค่าเงินกีบก็ได้แสดงออกมาให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วว่าไม่มีเสถียรภาพในค่าเงินของตัวเองเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าที่เงินบาทใช้ในลาวมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าทางลาวเองนั่นแหละ ที่ใช้เงินสกุลตราต่างประเทศในการใช้จ่ายมานานแล้ว ทำให้คนลาวก็เลยเกิดความเคยชิน โดยทุกๆวันนี้คนลาวก็ยังนิยมซื้อขายจับจ่ายใช้สอยเป็นเงินบาท เพราะว่าถ้าหากให้เลือกในการใช้เงินกีบกับเงินบาท บอกได้เลยว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าลาวอยากได้เงินบาทมากกว่าเงินกีบอยู่แล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็บอกว่าขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง เราเคยไปเที่ยวลาวสมัยแรกๆ เมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน จะซื้อเฝอกิน คนลาวบอกว่า สามสิบ บาท ก็เลยจ่ายเงินบาทได้เลย ซึ่งตอนนั้นก็งงมากๆ ทั้งๆที่แลกเงินกีบไป แล้วก็กำลังจะนับเงินกีบจ่ายซึ่งอยากจะบอกทุกๆคนว่าในสปป.ลาวเนี่ยเขารับเงินบาทมาตั้งนานแล้วนะ ซึ่งประเด็นไม่รับเงินบาทในสปป.ลาวแล้วจะใช้เฉพาะเงินกีบตอนนี้ เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจะใช้เงินอะไรก็ใช้ไปเถอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกหรอกว่าจะยกเลิกใช้สินค้าไทย ยกเลิกใช้เงินบาทไทย อะไรก็ตั้งราคาให้เหมาะสมละกัน ไม่ต้องมาพูดถึงเมืองไทยหรอก เอาประเทศตัวเองให้รอดซะก่อน บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้มีคนลาวขยันออกมาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับค่าเงินกีบแล้วก็ค่าเงินบาท แต่เท่าที่ดูมานะ มีแต่สักแต่ว่าปากพูดไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่รู้ความจริงอะไรเลย ซึ่งตอนนี้ค่าเงินกีบในลาว เขาบอกว่าเป็นเพียงกระแสปั่นค่าเงินก็เพียงเท่านั้น ที่บอกว่าค่าเงินลาวกำลังจะแข็งค่าขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วอัตราค่าเงินกีบของลาว แทบจะกลายเป็นค่าเงินที่ไร้เสถียรภาพมากที่สุดไปแล้วบางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าที่ลาวมาตั้งธนาคารทอง ไม่รู้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกทางหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆ น่าจะเป็นการดึงทองออกจากมือของประชาชนมากกว่า ดอกเบี้ยจะให้เท่าไหร่ จะให้เป็นเงินหรือจะให้เป็นทอง ตรงนี้ก็ยังไม่มีการแจกแจงออกมา เดี๋ยววันดีคืนดี คนลาวอาจจะโดนยึดทองไปดื้อๆก็ได้